โอ้โห มาเที่ยวสวนทุเรียนกันครับ
อ้าวเอาอีกแล้ว
ไปดูเขาตัดทุเรียนก่อน
เนี่ย
เจ๊เจ๊เรียกแล้วเจ๊
มานี่เอามานี่เหอะมานี่เหอะผู้จัดการอยู่นี้ เห็นตีแล้วเห็นตีตะไกลแล้วมานี่เหอะ ผู้ผู้ผู้เขาเก็บได้เลยอ่ะ
หืม ไข่เป็ดเยอะเลยกินเลยพี่ตอง
แก่อย่างนี้ไม่แก่คุณจะว่าไงเนาะ
ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
เออถ้าอย่างนี้ไม่ว่าไม่แก่
ถ้าไม่แก่ก็ไม่ต้องเอาแล้ว
เออถ้าถ้าถ้าอย่างนี้พูดเราไม่แก่เนี่ย คุณจะเอาแก่ขนาดไหน
ถ้าคุณต้องรอให้ร่วงใช่ไหม
เออ
อืม
โอ้